เรื่องเรื่องของของของการจัดการตรงนี้ อยากจะบอกเลยว่าหลังน้ำท่วมเนี่ยถ้า เน่าคอดินเนี่ยถ้าท่านใส่ปุ๋ยเคมีผมขออนุญาตเนาะ
ครับ
ไม่แต่ไม่เอ่ยชื่อนะถ้าเคมีเนี่ยมันเกิดความเค็ม
อ๋อ
รากอ่อนๆที่มันเน่าอยู่เนี่ยมันจะยิ่งเน่าหนักกว่าเดิม
อ๋อ
ผมพยายามอยากจะให้หลีกเลี่ยงแล้วก็มาใช้ในปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
แต่เผอิญว่าผมก็หยิบปุ๋ยอินทรีย์ของหญิงเกษตรตรงนี้มา
ครับ
มาทีแรกเลยเขาบอกว่าในหญิงเกษตรมีจุลินทรีย์อย่างนั้นอย่างนี้อะไรมากมาย
ครับ
ผมก็ใส่ครับมันก็ลด ลดในเรื่องของการดินเน่าดินเหม็นได้จริงๆ
อ๋อโดยเฉพาะพื้นที่นี้มันก็จะมีความเหม็นความเน่าอยู่
ใช่ครับ
ถ้าน้ำท่วมปุ๊บมันจะเหม็นจะเน่าโดยธรรมชาติของมัน
โดยธรรมชาติครับ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันจะเน่าโดยหนึ่ง ดินเน่าสองมีไส้เดือนตายอะไรต่ออะไรต่างๆมันก็ทำให้เน่าเป๊ะไปหมด
อืม
แล้วถ้าอะไรที่มันเน่าเนี่ย โดยธรรมชาติของต้นไม้มันก็คงรัดไม่ขึ้นน่ะ
อืม
นะ
ครับไม่มีใบออกออกมาแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมพออย่างนั้นพออย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ก็หมายความว่าก็เริ่มต้นด้วยการเวลาถ้ามันเน่าใช้หญิงเกษตรเข้าไปก่อน
ใช่ครับ
ครับผม
ผมจะใส่หญิงเกษตรเสร็จแล้วก็ราดลงดิน
ครับ
พอราดลงดินเนี่ยอ่าถ้าเป็นมากๆเนี่ยสองครั้งติด
ใช้คู่หูลาดลงดินด้วย
ใช่ใช้คู่หูละสองครั้งติดเนี่ยห่างกันประมาณ
ครับ
อ่าสิบวัน
ครับ
สิบวันครั้งราดให้โซกเลยแล้วก็ให้ชุ่ม นะให้ดินชุ่มเลยคือไม่ต้องเสียดายครับ
อืม ครับ
ถ้าเราเสียดายก็คือต้นไม้เราตาย
อืม
กับการที่เราเพิ่ม ปริมาณให้มันมากขึ้นเนี่ยและต้นไม้เราอยู่เนี่ยต้นไม้ผมไม่ตายครับ
อื
ดังที่เห็นเห็นเนี่ย
มครับ
มีบางต้นที่ล้มหายใจจากไปบ้างก็โดนลมบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับแล้วก็ตายโดยเน่าจริงๆก็มีบ้าง
ครับ
นะบางทีบางครั้งเราก็การจัดการของเราที่มันไม่ทันกับเวลาที่เขาเกิดโรคบางทีเราก็มองไม่เห็นฮะ
ครับ
คำว่าเน่าคอดินเนี่ยมันมองไม่เห็น
อ๋อ
กว่าจะเห็นอีกครั้งนึงขึ้นมาต้นเนี่ยก็คือลุกลามเต็มที่แล้ว
อืม
ฉะนั้นชาวสวน กลัวมากที่สุดคือโรคเน่าคอดิน
ครับ
เนื่องจากว่าจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็น
อืม
ต้องรอให้เขาเกิดอาการค่อนข้างมีอาการหนัก
เรียกว่ามันชัดเจนแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเรียกว่าล่อแร่ล่อแร่แล้วถึงจะเห็น
ล่อแรกครับ
ครับ
พอพอมันมันมันออกมาเต็มที่เต็มที่นี่ก็คือต้นก็จะโทรมใบจะเหลืองยอดจะแห้ง
โอ้โห
เนี่ยคืออาการของเน่าคอดินขึ้นมา
คือเวลามันออกมามันมันแถมมาด้วยเลย
ใช่ครับ
ครบชุดมาเลย
ใช่ครับ
มันจะเสนอมาทีเดียวกันเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับ แต่ตอนที่มันซ่อนอยู่นะเราก็คิดว่าต้นยังสมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์ครับคือเรามองไม่เห็นครับ
อ๋อ ดังนั้นวิธีที่อาจารย์กำลังจะเตือนพี่น้องทั่วประเทศในเรื่องของนักการเกษตรนะครับ
ครับ
ก็คือว่า ป้องกันซะก่อนนะครับ
ใช่
ด้วยการที่ดูแลด้วยผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือใช้หญิงเกษตรเพื่อที่จะใช้จุลินทรีย์นะครับไปยับยั้งจุลินทรีย์เลวต่างๆถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับใช่ใช่ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเองเนี่ยก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับทั้งลาดพื้นดินด้วย
ครับ
ทั้งพ่นต้นด้วยถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ต้นต้นด้วย
ซึ่งก็เป็นอัตราส่วนที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
ถูกไหมครับอันนี้สิ่งที่อาจารย์เห็นนี่ก็คือหมายความว่าต้นที่ท่านเห็นทั้งหลายเนี่ยนะครับคือผ่านการเน่ามา แปดวันครั้งแล้วปีหกสี่
ครับ
แล้วก็มาสามวันครั้งหนึ่งซึ่งมันเป็นการเขาเรียกว่าน้ำท่วมขัง
ครับ
ซึ่งอันตรายมากถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
สำหรับททุเรียนซึ่งเสี่ยงต่อการเป็นโรคอาจารย์